ดารา หญิงวัย สี่สิบห้า ปี หย่าร้างมาแล้วหลายปี เป็นเจ้าของกิจการโรงอบข้าวเปลือกในอำเภอชนบทแห่งหนึ่ง ชีวิตเธอเป็นระเบียบเรียบง่าย แต่ก็นิ่งเหงา กระทั่งวันหนึ่งปุ่น หนุ่มช่างเครื่องวัย ยี่สิบสี่ ปี ย้ายเข้ามาทำงานเป็นคนสวน คนงานอยู่ในโรงอบ เขาเป็นคนที่ขยันแต่พูดน้อย แต่สายตาลึกซึ้งชอบมองเธอเวลาที่หยิบหมวกฟาง ใส่ผ้าถุงเดินตรวจเครื่อง แม้ต่างวัยกัน ต่างสถานะกัน แต่กลิ่นอายบางอย่าง ระหว่างเขาและเธอก็ค่อยๆลอยอบอวลขึ้น เหมือนกลิ่นข้าวสุกในยุ้งฉาง เริ่มจากการดูแลเครื่องจักรให้เธอ ทุกเช้าแอบเอากล้วยตากใส่ถุงแขวนไว้ให้ที่หน้าห้องพัก ไปจนถึงสายตาที่ไม่หลบเมื่อบังเอิญสบกันยามที่เธอถอดเสื้อคลุมเพราะอากาศร้อนอบอ้าว ความสัมพันธ์ค่อยๆซึมลึก ท่ามกลางเสียงจักจั่นและไอแดดอุ่นๆที่คลุ้งกลิ่นฟางแห้ง แดดยามเช้าสาดผ่านช่องไม้เก่าๆของโรงอบข้าวที่ดาราสร้างไว้หลังบ้านนา เสียงจักจั่นร้องระงมไปทั่วขอบทุ่ง กลิ่นข้าวเปลือกแห้งโชยกรุ่นมาตามสายลม ดารายืนเท้าสะเอวอยู่ที่หน้ากองข้าว หญิงวัย สี่สิบห้า ปี เป็นผู้หญิงผิวสองสี ตาคม ริมฝีปากบาง ที่เคยยิ้มแย้มในวัยสาว บัดนี้กลับดูนิ่งขรึม ใบหน้าที่ไม่แต่งเติมเครื่องสำอาง ดูจริงใจ ซื่อตรง และเหนื่อยล้าในคราวเดียวกัน อุ่น เครื่องที่แผงบีเป็นยังไงบ้างอะลูก เสียงมันค้างๆตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะนะ เสียงของเธอดังมาจากเงามืดภายใต้ชายคา คนชื่อปุ่นเงยหน้าขึ้นมอง เขาเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ผิวสีแทนจัดจากการตากแดดทุกวัน สวมเสื้อยืดสีซีดๆกับกางเกงช่างเปื้อนฝุ่น ท่าทางขยันแล้วก็มุ่งมั่น เขาเพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่สองเดือน แต่ท่าทีเงียบๆจริงจังของเขากลับทำให้ดารารู้สึกไว้ใจได้ ผมถอดลูกปืนออกมาดูแล้วนะครับ มันสึกไปข้างหนึ่ง ผมว่าจะปาดหน้าเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยสั่งลูกใหม่เข้าอาทิตย์หน้านะครับ เธอพยักหน้ารับ ดีแล้วจ้ะ เอ็งดูแลมันหน่อยนะ แม่เสียดายจัง มันตัวละตั้งหลายพันแน่ เขาอมยิ้มนิดๆ ก่อนก้มหน้าทำต่อ ดาราเดินหลบแสงแดดไปนั่งใต้ต้นกระท่อมไม้ไผ่ใกล้โรงอบ เธอถอดหมวกฟางออกแล้วเช็ดเหงื่อออกจากซอกคอ ขณะนั้นเองเธอรู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งมองมาทางเธอ ไม่ต้องหัน เธอก็รู้ว่าเป็นใคร ปุ่นมองมาเงียบๆผ่านละอองแดด กับผ้าขาวบางที่ผูกกันแดดอยู่ที่ริมชายคา ไม่ได้มีคำพูด ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงแววตาลึกๆที่เหมือนอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม กินข้าวหรือยัง หนาวหรือเปล่า หัวใจดาราเต้นเบาๆอย่างไม่มีเหตุผล เธอหลบตา พลางแสร้งหยิบขันน้ำมากิน แล้วลุกขึ้นยืนเรียกเสียงแข็ง ปุ่น เดี๋ยวเที่ยงแม่ทำแกงส้มเอาไว้ให้นะ กินข้าวด้วยกันนะลูก หนุ่มช่างยิ้มน้อย พยักหน้าเบาๆ แล้วพูดเสียงต่ำ ผมชอบฝีมือของแม่ดารานะครับ แกงส้มวันก่อนก็อร่อยมากเลย คำว่าแม่ที่เขาเรียก เธอรู้สึกว่ามันเป็นความสุภาพตามภาษาลูกหลานบ้านๆ แต่ทำไมพอเขาพูดทีไร หัวใจเธอกลับเต้นโครมครามทุกทีเลย วันเวลาผ่านไป ความเงียบระหว่างเขาและเธอ ค่อยๆเติมเต็มด้วยสิ่งที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ยกเว้นสายลมยามบ่ายกับไอแดดที่เคลือบบนไหล่ของทั้งสองคน หลังเลิกงานตอนเย็น โรงอบข้าวเงียบสงบลง ท้องฟ้าถูกแทนที่ด้วยสีเทาอมส้ม แสงอาทิตย์ลับขอบนาไปทีละน้อย ปุ่นยังไม่กลับที่พัก เขายืนล้างมืออยู่ข้างโอ่งน้ำหน้าครัวของบ้านแม่ดารา น้ำเย็นๆจากขันไม้ไหลลงมาตามแขนเสื้อที่เปื้อนฝุ่น กลิ่นสบู่ผสมกลิ่นข้าวเปลือกลอยอ่อนๆไปตามสายลม ดารา กำลังล้างจานอยู่ข้างๆ สวมผ้าถุงกับเสื้อยืดตัวเก่า เส้นผมถูกรวบขึ้นลวกๆ แต่กลับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ปุ่นมองเธอได้นานอย่างที่ไม่รู้ตัว มองอะไรนะเราน่ะ เสียงของเธอเอ่ยถามไม่ได้หันมา เขาชะงักรีบหลบสายตา เอิ่ม เปล่าครับ แค่คิดว่าแม่ดาราไม่เหมือนผู้หญิงวัยเดียวกันกับที่ผมเคยเห็นมาก่อน ดารานิ่งไป มือที่ล้างจานหยุดชั่วครู่ ไม่เหมือนยังไงล่ะ เธอถามเบาๆ แม่ดาราดูเอิ่ม แข็งแรงดี แต่ก็อบอุ่นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ร่มเย็น เขาตอบเสียงนิ่งๆ แต่จริงจัง คำพูดนั้นทำให้ดาราหัวใจสั่นสะท้าน เธอหลบตาของเขา รีบวางจานไว้บนชั้นตาก จะชมก็ชมตรงๆเถอะ ไม่ต้องเปรียบเป็นต้นไม้ใหญ่หรอก ป้าแก่มากแล้วล่ะ เธอพูดเหมือนจะประชดประชัน แต่กลับยิ้มนิดๆในมุมปาก เขาเดินตามหลังมาห่างแค่สองก้าว ไฟหลอดกลมใต้ชายคาส่องสลัวลงมา คล้ายแสงไฟในโรงหนังเก่าๆ เธอกำลังจะเดินผ่านไป เขากลับยกมือขึ้นสัมผัสที่ไหล่ของเธอข้างหนึ่ง เธอชะงักไป แม่ดารา เขาเรียกชื่อของเธอเบาๆ แทบจะเป็นเสียงกระซิบ เสียงจิ้งหรีดร้องแทรกขึ้นมาในความเงียบ ดาราหันกลับไปช้าๆ สบตาเขาในระยะใกล้ สายตาของเขานิ่งมาก นิ่งจนน่าใจหาย เธอรู้ตัวว่าลมหายใจตัวเองเริ่มเปลี่ยนจังหวะ ปุ่นเอื้อมมือแตะเบาๆ ที่ปลายผ้าพันแขนของเธอ พลางพูดเบาๆ ตรงนี้แดงๆนี่นา โดนเตาร้อนมาหรือเปล่าครับเนี่ย อืม โดนตอนบ่ายน่ะ ไม่ทันระวัง เธอพูดเสียงแผ่ว เขาพยักหน้าค่อยๆใช้นิ้วแตะเบาๆ เหมือนกลัวจะเจ็บ เธอสั่นวูบไหวในอก มือกำชายผ้าถุงแน่น มันเป็นแค่การแตะเบาๆ แต่ทำไมถึงรู้สึกมากมายอย่างนี้นะ เออ ขอบใจนะปุ่น เดี๋ยวป้าใส่ยาเองก็ได้นะ เธอรีบเบี่ยงตัวเดินเลี่ยงออกไป แต่หัวใจยังเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ ข้างหลังเธอปุ่นยืนนิ่งๆ แสงไฟสีเหลืองอ่อนส่องผ่านใบหน้าของเขา เงาของชายหนุ่มซ้อนทับกับเงาของเธอบนพื้นดิน คืนวันถัดไป ทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่มีใครรู้ แต่ดารารู้ว่าภายในใจของเธอบางอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วอย่างช้าๆ ค่ำคืนนี้ลมแรงผิดปกติ ใบไม้แห้งปลิวเกลื่อนพื้นดิน ฟ้ามืดตั้งแต่หัวค่ำ เสียงฟ้าคืนเบาๆอยู่ไกลๆ กลิ่นฝนคละคลุ้งในอากาศ แต่ฝนก็ยังไม่มา ดารานั่งอยู่บนระเบียงเรือนไม้ชั้นล่าง บ้านของเธอเป็นเรือนไทยยกพื้น เตาไฟเก่าๆยังอุ่นอยู่หลังจากต้มแกงไว้ให้คนงานกินกันในช่วงตอนเย็น แล้วก็อยู่ดีๆ ไฟฟ้าทั้งหมู่บ้านก็ดับลง ป๊าด ดับหมดจริงๆด้วยเนี่ย เสียงจากเพื่อนบ้านที่ตะโกนจากฝั่งโน้นลอดมาตามสายลม ดารารีบลุกขึ้น เดินไปควานตะเกียงเจ้าพายุที่เก็บเอาไว้ในตู้ ลองจุดดู แสงไฟสว่างนวลขึ้นมาทันที สะท้อนเงาเธอบนฝาไม้ เธอหยิบผ้าขาวม้ามาพาดบ่า แล้วเดินออกมาที่หน้าชานเรือน และแล้วก็เห็นเงาหนึ่งเดินมาจากทางโรงอบ เป็นปุ่น เขามาพร้อมกับตะเกียงอีกลูกหนึ่ง แสงวูบไหวส่องให้เห็นหน้าของเขา ผมของเขาเปียกเล็กน้อย คงเพราะเหงื่อกับไอลม แม่ดาราอยู่ไหมล่ะครับ ผมเห็นไฟดับนึกว่าแม่จะกลัว เธอยิ้มบางๆให้ แม่ไม่ได้กลัวหรอกจ้า แต่ขอบใจนะที่อุตส่าห์เดินมาน่ะ เขาวางตะเกียงไว้ตรงโต๊ะหน้าเรือน แล้วหย่อนตัวลงนั่งข้างกับเธอ สองคนนั่งเคียงคู่กัน ใต้แสงตะเกียง เสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ไม่ไกล แสงดาวจางๆ พอส่องผ่านก้อนเมฆได้เล็กน้อย ปกติอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ไม่เหงาเหรอครับ เขาถามเบาๆ ตอนแรกก็เหงานะ แต่ก็ชินแล้วล่ะ เธอตอบเสียงเรียบ ถ้าเป็นผม ผมคงไม่ชินง่ายๆหรอกครับ เขาว่า แล้วเงียบไปครู่หนึ่ง แต่ถ้ามีใครสักคนอยู่ด้วย แม้ไม่พูดอะไรเลย ก็คงไม่เหงาแล้ว ดาราหันไปสบตากับเขาช้าๆ แววตานั้นนิ่ง ลึก และจริงใจ จนเธอหายใจไม่สะดวกเลย เขาโน้มตัวเล็กน้อย เอื้อมมือออกมาวางเบาๆบนมือของเธอ ที่วางอยู่บนต้นขาผ้าถุง มือของเขาใหญ่อุ่นและหยาบ เพราะการทำงาน แต่มันกลับทำให้มือของเธอสั่นเล็กน้อย ผมรู้ว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะ เขาพูดเสียงแผ่วเบา แต่ผมไม่ได้มองแม่ดาราเป็นแค่เจ้านายมาตั้งแต่แรกแล้ว ดารานิ่งงัน ตะเกียงเจ้าพายุโยกเบาๆจากแรงลม แต่แสงของมันยังไม่ดับ ปุ่น เธอเรียกชื่อของเขาเบาๆเหมือนกระซิบ เราต่างกันมากนะลูก แม่เอิ่ม แม่แก่กว่าตั้งหลายปีนะ แต่แม่ดาราอบอุ่นที่สุดที่ผมเคยเจอ เขาตอบทันที ผมไม่ได้อยากเป็นภาระ ผมแค่อยากดูแลใกล้ๆเท่านั้นพอ คำพูดนั้นซึมลึกเข้าไปในใจของเธอ เหมือนน้ำอุ่นๆไหลเข้ารูรั่วในหัวใจ เธอไม่ตอบ แต่ไม่ดึงมือกลับ และในความเงียบของคืนไฟดับ แสงตะเกียงส่องใบหน้าทั้งสอง ให้เห็นแววตาที่ไม่ได้พูดอะไร แต่หัวใจกลับพูดกันเสียงดังมาก เช้าวันถัดมาฟ้าโปร่งกว่าทุกวัน ลมเย็นพัดผ่านร่องไม้ที่พื้นเรือน ดาราเดินลงมาที่ครัวแต่เช้า กะจะหุงข้าวต้มให้กับคนงาน แต่พอเดินลงมากลับเจอกล่องโฟมวางอยู่บนโต๊ะ พร้อมกระดาษโน้ตเขียนลายมือใหญ่ๆว่า วันนี้ผมตื่นเช้ากว่าแม่ ลองทำข้าวต้มเห็ดหอมไว้ให้ด้วย ลองชิมดูนะครับ จากปุ่น เธออมยิ้มทันทีโดยที่ไม่รู้ตัว ข้าวต้มยังอุ่นอยู่เลย มีกลิ่นเห็ดหอมกับขิงหั่นซอย ฝอยๆ จางๆ รสชาติไม่จัดจ้านนัก แต่มีความตั้งใจอยู่เต็มชาม เด็กคนนี้นะ เธอส่ายหน้าเบาๆในใจ แต่หัวใจกลับอุ่นขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีเหตุผล ช่วงบ่าย ดารานั่งทาสีประตูโกดังหลังเก่าอยู่คนเดียว ปุ่นเดินเข้ามาเงียบๆ จากทางหลังโรงอบ เขาไม่ได้พูดอะไร แค่เดินเข้ามานั่งข้างๆ แล้วคว้าพู่กันอีกอันหนึ่งมาช่วยเธอทาอย่างเงียบๆ เงียบแต่นิ่งแนบแน่นกว่าคำพูดใดๆ แม่ดารา เขาเอ่ยขึ้นหลังจากเงียบกันไปร่วมสิบนาทีหืมแม่เคยรู้ไหมล่ะครับว่าผมเคยมาอยู่ที่นี่ตอนผมอายุเจ็ดขวบนะครับ ดาราหยุดมือรีบหันมามองหน้าของเขา ตอนนั้นแม่ผมพาผมมาแถวหน้าตลาดอำเภอ ผมจำแม่ค้าใจดีคนหนึ่งได้ จำได้ว่าเขาเคยช่วยซื้อของด้วย แล้วก็ยื่นน้ำแดงให้ผมกินในตอนเที่ยงๆ เธอฟังนิ่งๆ แม่ดารานั่นแหละ เขาหันมามองตาเธอ ผมจำหน้าแม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกที่มาสมัครงานเลย ดาราตาโตขึ้นมานิดหนึ่ง จริงเหรอ เขาพยักหน้า มันแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่ผมไม่มีอะไร แต่แม่มีน้ำใจให้ผม ผมจำได้ไม่เคยลืมเลย เธอเงียบไป ไม่คิดว่าอะไรเล็กๆน้อยๆในวันนั้น จะย้อนกลับมามีผลอะไรในวันนี้ด้วย ปุณเธอเอ่ยเสียงอ่อน แม่เอิมแม่ไม่รู้จะพูดยังไงดี แม่ไม่ได้เป็นคนดีอะไรนักหรอก บางวันก็ขี้หงุดหงิด บางทีก็พูดแรงๆไปบ้าง ผมรู้ครับ เขายิ้ม รู้เหรอ รู้ว่าแม่เป็นคนจริงใจ ไม่เสแสร้ง แล้วก็อบอุ่นในแบบที่ผู้หญิงวัยไหนก็ให้ผมไม่ได้หรอกครับ ดารานิ่งงันไปอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะคำพูด แต่เพราะแววตาของเขา มันแน่วแน่ หนักแน่น และไม่ได้หวือหวา แต่ลึกมาก ลึกพอที่จะทำให้หญิงวัยกลางคนที่เคยเจ็บจากรักเก่า เริ่มเชื่ออีกครั้งว่า บางทีความรักที่เรียบง่าย อาจไม่ได้เกิดจากการจีบ หรือความหวือหวา แต่อาจเริ่มจากการหุงข้าวต้มให้กินในยามเช้า และช่วยกันทาสีประตูเก่าในบ่ายวันหนึ่ง บ่ายวันเสาร์หมู่บ้านริมทุ่งนาเริ่มมีเสียงจ๊อกแจ๊กจากพ่อค้าแม่ขาย เพราะเป็นวันตลาดนัดใหญ่ประจำเดือน ดาราใส่ผ้าถุงลายดอกเล็กๆ กับเสื้อแขนสั้นสีขาวธรรมดา สะพายย่ามผ้าฝ้าย หยิบตะกร้าหวายเตรียมออกไปจ่ายตลาดนัด ปุ่น ไปด้วยกันไหมล่ะลูก แม่จะซื้อของมาทำแกงคั่วหน่อไม้เย็นนี้น่ะ เขาพยักหน้าทันที ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนหลังเธอ มือของเขาไม่ได้จับตัวเธอ แต่ความใกล้ชิดนั้นกลับทำให้หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงโดยไม่ได้พูดอะไรเลย ตลาดวันนี้ดูคึกคักกว่าปกติ ดาราเดินเลือกหน่อไม้ที่แผงเจ๊ลำไพ ปุ่นยืนอยู่ไม่ห่าง คอยยกตะกร้าให้เธออย่างเงียบๆ และนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของสายตา คนงานแม่ดาราคนนั้นเหรอจ๊ะ สูงดีเนาะเออ เมื่อกี้ก็เห็นเดินมาด้วยกันนี่นา ซื้อแตงร้านด้วยกันอีกแน่ โอ๊ย หรือว่าจะมีอะไรในกอไผ่ฮึ เสียงกระซิบกระซาบไม่ได้ดังนัก แต่ก็ไม่ได้เบาจนเธอไม่ได้ยิน ดารานิ่งไป หยุดมือจากการเลือกผัก เธอหันไปมองปุ่น เขาเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย ยังยืนยิ้มจางๆ ถือของให้อย่างเงียบๆ แต่เธอรู้ว่าคำพูดเหล่านั้นมันจะไม่จบแค่นี้ ค่ำนั้นเธอนั่งล้างจานอยู่คนเดียวใต้เรือน เสียงน้ำกระทบขันเบาๆในครัวไฟสลัวๆ ปุ่นเดินเข้ามาวางมะม่วงดิบหนึ่งลูกไว้ตรงหน้าของเธอ แบบไม่ได้พูดอะไรเลย เอามาจากสวนหลังโรงอบนะครับ เห็นแม่ชอบกินกับน้ำปลาหวานน่ะ เธอหยุดมือหันไปมองเขาเต็มตา ปุ่น ครับ วันนี้น่ะ ได้ยินคนที่เขาพูดอะไรกันไหม เรื่องแม่กับผมเหรอ เธอเม้มปาก แล้วก็เงียบไปนาน มันไม่ง่ายนะปุ่น คนในหมู่บ้านเนี้ย ชอบจ้อง ชอบซุบซิบนินทา ใครทำอะไรผิดแปลกจากคนอื่นไปนิด ก็ถูกนินทาแล้ว ปุ่นพยักหน้าก่อนพูดเบาๆ ผมไม่แคร์นี่ครับ แต่แม่แคร์ใช่ไหมล่ะ ดาราหลบตา มือบีบชายผ้าถุงแน่นขึ้น แม่เอิมแม่แค่กลัวน่ะ เสียงเธอสั่นนิดๆ แม่แก่กว่า แม่เป็นผู้หญิง แม่เป็นเจ้าของบ้าน ส่วนปุ่นเป็นคนงาน ถ้าเรื่องเนี้ยมันแพร่กระจายออกไป ปุ่นจะเสียหายได้นะ เขานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเอื้อมมือมาวางบนมือของเธอ เหมือนครั้งก่อนๆ ผมไม่สนใจว่าใครจะมองผมว่าอะไรนะครับ ผมแค่รู้ว่าผมอยากอยู่ข้างๆกับแม่ ผมจะเงียบก็ได้ จะไม่พูดอะไร จะไม่แตะต้องแม่เลยก็ได้ แค่อย่าไล่ผมไปก็พอ ดาราสบตาเขา มีบางอย่างร้อนผ่าวในอก เธอไม่ตอบ ไม่พูดอะไรเลย แต่ในวินาทีนั้น เธอรู้แล้วว่าต่อให้เธอจะพยายามปิดกั้นแค่ไหนกัน หัวใจเธอก็เลือกไปซะแล้ว เช้าของวันจันทร์ ดารานั่งต้มฟักกับกระดูกหมูอยู่ในครัว เสียงหม้อเดือดปุดๆ เป็นจังหวะ เธอนั่งเหม่อหัวใจว้าวุ่น ทั้งที่แค่จะต้มน้ำแกงให้สุกอย่างเคย เพราะเมื่อเช้าป้าชบาญาติฝ่ายแม่จากอีกตำบลหนึ่งโทรมาหาเธอ ดาเอ้ย ป้าขอพูดตรงๆนะ เอ็งจะไปยุ่งอะไรกับคนงานเด็กๆอย่างนั้นฮะ คนเขาพูดกันทั้งตลาดนัดว่านั่งรถมาด้วยกัน มองตากันจ้องเขม็งน่ะ แก่กว่าตั้งหลายสิบปี เอ็งอย่าทำให้เขาเวทนาเอ็งเอาเลยนะ คำพูดนั้นจุกในอก ไม่ใช่เพราะมันแรง แต่เพราะมันมาจากคนที่เคยอุ้มชูเธอตอนเด็กๆ เธอเงียบไปตลอดสายและปิดโทรศัพท์ทันที หลังจากจบการพูดคุย ขณะนั้นเองปุ่นเดินเข้ามาในครัว พร้อมกับถุงผักบุ้งจากสวนข้างโรงอบ เขาสังเกตเห็นหน้าเธอเคร่งเครียดทันที แม่ ไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย เธอส่ายหน้า เปล่านี่ แค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยน่ะ เขาวางถุงลง หยิบขันตักน้ำมารินใส่กา แบบรู้หน้าที่ก่อนจะถามเบาๆ เขาเริ่มโทรมาว่าหรือครับแม่ ดาราชะงัก หันมามองหน้าเขา เขายิ้มเล็กๆ แบบคืนๆ ผมเดาไม่ผิดหรอกครับ คนที่รักเรา บางทีก็ห่วงเราในแบบที่เขาคิดว่าดี แต่เราเจ็บนะครับ มันไม่ใช่แค่ห่วงหรอก เธอพูดเสียงแผ่ว มันเหมือนกับเขาไม่เห็นค่าชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาเองเลย เธอเงียบไปก่อนจะเอ่ยต่อทั้งที่น้ำเสียงสั่น ปุ่น ถ้าแม่ตัดสินใจห่างๆกันไปสักพัก ปุ่นจะเอิม ผมจะไม่ยอมหรอกครับ เสียงของเขาดังชัดเจน เงียบแต่อบอุ่น แม่รู้ไหม ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานที่นี่ ทุกเช้าเวลาผมหิวน้ำ ผมชอบเดินไปตรงลานเก่าๆหน้าบ้าน เพราะมันเป็นที่ที่เดียวที่มีเงาไม้ร่มเย็นที่สุดนะครับ และแม่ก็เป็นเหมือนเงาไม้ตรงนั้นนั่นแหละครับ ดาราน้ำตารื้น ไม่ใช่เพราะความหวาน แต่เป็นเพราะมันคือคำปลอบใจจากคนที่เธอไม่คิดว่าจะมองเธอลึกขนาดนี้ เธอไม่พูดอะไรอีก แค่เดินไปหยุดตรงหน้าเขา ยืนนิ่งๆ แล้วเอื้อมมือวางบนแขนของเขาเบาๆ มือของเขายกขึ้นจับมือของเธอไว้แน่น ไม่ต้องมีคำสัญญา ไม่ต้องพูดว่ารัก แต่ในใจของเธอรู้ดีว่า ครั้งนี้เธอจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงไก่ขันยามเช้าดังสลับกับเสียงสายฝนโปรยปรายบางๆ เช้านั้นฟ้ามืดครึ้มต่างจากทุกวัน ดารานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงท้ายบ้าน ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมที่เธอเคยมานั่งหลบแดดตอนเหนื่อยจากงานที่โรงอบ ครั้งนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ปุ่นนั่งข้างๆอย่างเงียบๆ ไม่พูด ไม่ถาม ไม่เร่ง เขาแค่นั่ง เหมือนรู้ว่าหัวใจของเธอเหนื่อยมากแค่ไหนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขารู้กันหมดแล้ว เธอเอ่ยเบาๆ มองออกไปยังลานหญ้าที่เปียกฝน ป้าชบา ญาติที่ต่างอำเภอ รวมถึงครูสำลีที่โรงเรียนประถม ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าแม่มันหลงเด็ก หัวปักหัวปำ ปุ่นยังคงนั่งนิ่ง แววตาไม่เปลี่ยน แม่ก็ไม่โกรธใครนะ ดาราว่า แต่แม่แค่เหนื่อย เหนื่อยจนคิดว่าถ้าไม่มีปุ่นอยู่ตรงนี้ แม่คงยอมแพ้ไปซะแล้ว เขาหันมาหาเธอช้าๆ แม่รู้ไหม ตั้งแต่แม่รับผมเข้าทำงานที่นี่ ผมไม่ได้รู้สึกเหมือนได้แค่งาน ผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ได้กลับมาอยู่ภายใต้ต้นไม้ต้นเดิมที่เคยให้ร่มเงากับเด็กคนหนึ่งที่แม่ไม่เคยจำได้เลยด้วยซ้ำไป แต่ผมจำได้ทุกอย่าง เธอสะอื้นเบาๆ เขาจับมือของเธอไว้ แล้วพูดช้าๆ มั่นคง แม่เอิ่ม เราสองคนอาจไม่มีอะไรเหมือนคนคู่อื่น ไม่มีทะเบียน ไม่มีการแต่งงาน ไม่มีคำสวยหรู ไม่มีแม้แต่คำว่าแฟน แต่ขออย่างเดียว เขาหันไปมองต้นไม้ต้นใหญ่ข้างหลัง แล้วพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เรียบ และเงียบแต่นุ่มลึก ถ้าสักวันหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งต้องจากไปก่อน ขออย่าเผาเลยแม่ ขอให้ฝังร่างเอาไว้ใต้ต้นไม้นี่ ดาราตาเบิกกว้าง หันไปมองเขา เธอกำมือของเขาแน่น เพราะนี่คือที่ที่เราสองคนเคยนั่งด้วยกันครั้งแรก ร้องไห้ด้วยกันครั้งแรก และรักกันโดยไม่ต้องพูดคำว่ารักออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฝนเริ่มตกลงมาเม็ดใหญ่ขึ้น แต่ไม่มีใครลุก ไม่มีใครหลบหนี เธอซบหน้าลงกับไหล่ของเขา มือของเขากอดเธอไว้แน่น ในความเงียบ ความอ่อนโยนของฤดูฝน หัวใจสองดวงมันแน่นแฟ้น โดยไม่มีใครต้องเอ่ยอะไรอีก คำสัญญาครั้งนี้ไม่จดในทะเบียน ไม่เขียนลงบนกระดาษ แต่จารึกไว้ในดิน ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่เงียบพอจะเก็บความลับนี้ไว้ได้ชั่วชีวิต หลายปีผ่านไป ลมแล้งพัดเบาๆ บนปลายยอดไม้ต้นมะม่วงใหญ่ท้ายบ้าน ของดารายังคงยืนต้นสง่า ใบร่วงหล่นปกคลุมพื้นดินเป็นพรมธรรมชาติ ด้านใต้โคนต้นมีศาลาไม้เล็กๆ ถูกสร้างไว้ใหม่ มีป้ายไม้แกะสลักเล็กๆ แขวนอยู่ว่า ใต้เงาไม้ที่เราเคยนั่งด้วยกัน ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มชินตากับภาพที่ปุ่นชายหนุ่มที่เคยเป็นแค่คนงานโรงอบ กลายเป็นผู้ชายผู้ดูแลทุกอย่างแทนเธอ เขาไม่ใช่แค่คนรักที่เธอเลือก แต่กลายเป็นเสาหลักของบ้านหลังนั้นอย่างเงียบๆ และดาราแม้ผมหงอกจะเริ่มประปรายแล้ว แต่แววตาของเธอกลับดูสงบขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาในชีวิตนี้ ไม่มีใครพูดถึงพวกเขาอีกแล้ว เพราะวันหนึ่งเมื่อคนในหมู่บ้านได้เห็นเขาเฝ้าเช็ดตัวให้เธอยามเป็นไข้ เห็นเขาอุ้มเธอขึ้นเรือนตอนที่เจ็บป่วย และเห็นเธอจูงมือของเขาในงานบุญอย่างไม่แคร์สายตาใคร ทุกอย่างก็เงียบลง และความรักก็พิสูจน์ตัวมันเอง ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่ลมเย็นพัดมาอ่อนๆ ดารานั่งพิงต้นไม้เก่า ข้างๆ มีปุ่นนั่งอยู่ใกล้ๆเหมือนเคย เธอเอนศีรษะลงบนไหล่ของเขา ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แม่เคยกลัวความแก่ กลัวความเหงา กลัวคำคน แต่สุดท้าย แม่ดีใจที่ไม่กลัวว่าจะรักอีกครั้ง เขากอดเธอไว้แน่นขึ้น ไม่ตอบอะไร มีเพียงแววตาที่เปล่งประกายเบาๆ ใต้แสงตะเกียงริมชาน วันเวลาล่วงเลย เมื่อเธอจากไปในวันหนึ่ง ที่ใบไม้เปลี่ยนสี ร่างของเธอถูกฝังไว้เงียบๆ ใต้ต้นไม้ต้นเดิม ตามคำสัญญาที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเขา ไม่มีงานศพใหญ่โต ไม่มีดอกไม้ฟุ่มเฟือย มีเพียงผ้าถุงผืนโปรดของเธอ และรูปถ่ายที่เขาถ่ายให้เธอ เธอยิ้มในวันที่ฟ้าครึ้มวันหนึ่ง ทุกเย็นปุ่นจะมานั่งอยู่ตรงนั้น อ่านหนังสือพิมพ์เก่าๆ เล่าเรื่องไร่ เรื่องข้าว เหมือนเธอยังอยู่ใกล้ๆกับเขา ยังพิงเขาเบาๆเหมือนวันเก่า และสุดท้ายเมื่อเขาแก่ตัวลง ร่างของเขาก็ได้ถูกฝังไว้ข้างเธอ ใต้ต้นไม้ต้นเดิมที่ไม่มีใครตัด ไม่มีใครแตะต้อง เพราะทุกคนรู้ว่านี่คือที่ของเขาและเธอ สองคน สองหัวใจ หนึ่งเงาไม้ หนึ่งคำสัญญาที่ไม่มีวันตายจากกัน